안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BTS บังทันโซยอนดันกันนะครับในตอนนี้นั้นทางสื่อเกาหลีเนี่ยได้มีการรายงานออกมาเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของ BTS นะครับที่จะจัดขึ้นที่ปูซานเพื่อเป็นการโปรโมทปูซานนะครับสำหรับการทำกิจกรรมหรือว่าการจัดงาน World Expo ที่จะจัดขึ้นในปี 2030 นั่นเองในตอนนี้นะครับจากการรายงานของทางสื่อเกาหลีเนี่ยได้มีการออกมาบอกว่าทาง HYBE นั้นอาจจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ BTS ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับที่ BTS นั้นเนี่ยจะไปจัดที่ปูซานนั้นเป็นคอนเสิร์ตฟรีที่จะให้แฟนๆนั้นสามารถเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อเป็นการโปรโมทปูซานนะครับสำหรับการจะจัดงาน World Expo 2030 ซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับงานครั้งนี้ทางสื่อเกาหลีเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจเนี่ยได้ออกมารายงานนะครับว่ามีการใช้งบประมาณเนี่ยไปมากกว่า 7,000 ล้านวอนแล้วในการจัดคอนเสิร์ตฟรีของ BTS ที่กำลังจะเตรียมการสำหรับการโปรโมทปูซานให้ได้เป็นเจ้าภาพในงาน World Expo ที่จะจัดขึ้นในปี 2030 และในค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้นะครับในตอนนี้นั้นยังไม่ได้มีการจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายและยังไม่ได้ตัดสินใดๆเลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายนั้นที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นยังไงมาจากไหนและจะต้องไปจัดแจงยังไงกันแน่ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในตรงนี้ทางเมืองปูซานและก็คณะกรรมการการประมูลนั้นได้บอกเอาไว้เลยว่าทางเรานั้นไม่ได้จ่ายเงินสำหรับคอนเสิร์ตนี้แถมทางเจ้าหน้าที่จากสำนักเลขาธิการคณะกรรมการจัดซื้อยังบอกเลยนะครับและพร้อมกับขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าจะไม่สนับสนุนต้นทุนสำหรับการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้และยังบอกเพียงแค่ว่าเรารู้ว่าทาง HYBE จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานนี้ขึ้นมาเองโดยรับค่าโฆษณาจากบริษัทต่างๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางบริษัทต่างๆหรือว่าบริษัทโฆษณาต่างๆก็ออกมาบอกนะครับว่าทางเราทางบริษัทของเรานั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการขอให้สนับสนุนหรือว่าการขอให้เป็นสปอนเซอร์และไม่มีแผนรองรับใดๆเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนี้แถมทางเจ้าหน้าที่ที่จัดงานหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับงานครั้งนี้ของเมืองปูซานเนี่ยยังบอกกันด้วยนะครับว่าไม่ทราบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเกี่ยวกับคอนเสิร์ตและยังบอกเพียงแค่ว่า HYBE นั้นเป็นผู้จัดการและเป็นผู้จัดงานในครั้งนี้ HYBE จึงต้องควรตอบคำถามนี้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ทุกคนได้รับทราบซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนแล้วก็ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันหลายๆคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับข่าวนี้ว่าจะให้ HYBE นั้นออกค่าใช้จ่ายเองหรือว่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดได้ยังไงกันและก็ยังมีที่ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าเงินทั้งหมดในการจัดงานครั้งนี้นั้นใช้ในงบประมาณไปกับอะไรกันบ้างทำไมถึงไม่มีพอสำหรับการจัดคอนเสิร์ตของ BTS ที่จะเป็นการโปรโมทปูซานให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับที่บอกว่าหลังจากนี้ไปแฟนๆของ BTS จะต้องนำเสนอข่าวนี้ให้ทุกคนทั่วโลกได้รับทราบกันอย่างแน่นอน ว่าทางปูซานไม่สามารถที่จะรับผิดชอบอะไรดีๆแบบนี้ได้เลย นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับที่บอกว่า BTS นั้นมีความตั้งใจที่ดีมากๆที่จะทำคอนเสิร์ตฟรีครั้งนี้เพื่อโปรโมทปูซานแล้วก็ให้แฟนๆได้เข้าชมฟรีแต่มันน่าเศร้าและน่าเสียดายมากๆที่ปูซานนั้นไม่ช่วยเหลืออะไร BTS เลยเรียกได้ว่าชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆเนี่ยต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมายนะครับหลายๆคอมเมนต์นั้นในตอนนี้เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ไปยังผู้จัดงานเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ไปยังปูซานแล้วก็ผู้จัดงานรวมไปถึงคณะกรรมการต่างๆแล้วแต่ว่าก็มีคนออกมาให้กำลังใจ BTS แล้วก็ HYBE เช่นเดียวกันอยากให้สู้ๆกันต่อนะครับถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีอยากให้มีคนออกมารับผิดชอบแล้วก็มีคนนั้นออกมาพูดถึงเรื่องนี้แบบชัดเจนจริงๆว่าใครที่จะต้องรับผิดชอบในงบประมาณของคอนเสิร์ต BTS ที่เป็นคอนเสิร์ตฟรีครั้งนี้สำหรับการโปรโมทปูซานนั่นเองหากเรื่องราวนี้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งแต่ว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าได้ติดตามข่าวสารนี้อยู่รวมไปถึงแฟนคลับของ BTS นะครับที่ติดตามข่าวสารนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง